เฟดแล้ววะเฟดแล้ววะ
ไม่โดนไม่โดนยังไม่โดน
เฟดแล้ววะระวังระวังระวังข้างหลัง ก่อนแล้วพี่
ปล่อยหมัด
อันติ
เจ๊ขึ้นมาฟาร์ม
โอ้
เดี๋ยวเล่นให้
ได้ได้ได้
เด้งพี่
มีเอาต้องปาดนะพี่
เฮ้ยหมดไอ้เหี้ยกูหมด
มันมีคนถามแล้วว่าคนเล่นเยอะสุดกี่ชั่วโมงพี่บวยเล่นไปกี่ชั่วโมงวะ
พันพัน1,300ประมาณนั้นอะ มันมีคนเล่นมากกว่านี้นะ โอเค
แน่นอนเลยพี่
ไม่ได้มาข้างบนนะขอไปข้างล่าง ไม่ไปข้างบนผีพายแล้วพี่ เขากลับไปฟังข้างล่างต่อนะ
พี่ได้สองประตู
เออ
ไม่ได้สามป่ะ
ฟิวแข่งน้องฟิวแข่ง
ข้างล่างข้างล่างเรามีเครื่องปะ
จุดแล้วพี่
มีอยู่แล้ว
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
โอเคเดี๋ยว
เออเอ็งจะขึ้นมาปะ
ลากขึ้นมาพี่
เออ มันมียันตรงนี้ไว้น้อง
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า เอ้ย วิ่งหมดเอ้า
ออกมาได้พี่แปะให้พี่แปะให้พี่แปะให้
พี่ชาย
หาเปิดอะเอ็งจูไปเลย
เอาสุดพี่เอาสุด
เออเอาสุดไม่เอาทรงแน่นอนแหละ
เอาสุดไม่เอาทรง
มีนี่นะ
เอ้ย มาแล้วพี่
ไม่มีกล้อง
ตะปูเหลือห้องขวาอันหนึ่ง
เขาเปิดเกาะกันแล้วนะ
มีข้างล่างพี่ตรงหน้าลิฟต์หน้าลิฟต์หน้าลิฟต์พี่จูนฟัง
สุดไป
ฮะ
หน้าลิฟต์
เป้า
เขาไม่ได้ไล่เรา
ไม่ใช่หน้าลิฟต์ไอ้กล่องตะปูอ่ะ
เอไปประตูนึง
อ๋อเปิดทูบอยู่
เอ๊ะนะ
เพจ
เฟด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  เดี๋ยวรับโทรศัพท์โอ้ยรับไม่ทันว่ะ
โยโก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 โปรตุเกสนะ
เออ
โยโกโยโก
มียันนะพี่ข้างบนมียัน
พี่จูนทำอะไรอ่ะ
ฮะจุดนี่ไงปักทูบให้บนผีเนี่ย
ไม่ผมบอกให้เอาตะปูเฮีย เฮ้ย
เฟดนะเฟด
เอา
เอากูอยู่เอากูอยู่กูอยู่กู
ก็วิ่งมาเอาตะปูไปปักเลย
โปรตุเกสนะอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอะไรไม่รู้โปรตุเกสยัดกูแล้ว
เออ ถ้าเกาะเด้งพี่เล่นเหมือนเป็นกูอะกูดูแหละ
อืม อันติกูต้องโดนทีหนึ่งอะ
เออ เจ๊สวดอยู่อะ
โอ้ยเฮียเอ้ยไม่น่าเล่นนี้
ย่าเราแรกอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นเลย
ทิ้งกูนะเดินออกไปล่างกลาง
โอเค
เฟดน่าจะกลับมาเอากู
ไม่ก็ซัดผมไม่ก็ซัดคนอยู่เครื่องอ่ะ
เฟด
ครับผม
เออ พี่จูนระวังหลัง
วิ่งหมดปะ
ไม่เอานะ
อืม
โอ้ยวิ่งหมด
เครื่องอยู่ไหนนะ โอเคเจอละ
ไปคอนเสิร์ตพี่
ปาพี่ทีหนึ่งไม่จะกลับไปแล้ว
เอ้ยเดินทะลุประตูเฉย เปิดอันติ
มุด
ไปแล้วพี่ไปแล้ว โอเค
เขาจะออกมาเอาผมนะพี่ เอาตีเปล่าเอาตีออกมาผมเข้าความผีนะ
เออเข็มแรกอยู่ไหนวะ
เข็มแรกอยู่ข้างล่าง
เห็นแรกอยู่ชั้นหนึ่งพี่ ชั้นหนึ่งฝั่งผีอะ
ข้างล่างของผีพี่
เออฝั่งผีโอเคล่าง
ขอกลับไปขอกลับไปขออันนี้พี่ ขอจะเฝ้าวิญญาณเขาจะดักพวกพี่อ่ะ
โอเคโอเค
เขาจะดักพวกพี่เวลาพี่ขึ้นมาเออใช้ยากก่อนก็ได้
กูต้องใช้ยาก่อน
เอาพี่ปะ
ยังไม่ออกเฟสไม่รู้อ่ะ
เอาพี่ผมสวดก่อน
พี่เป็ดมาดูพี่
ไม่พี่มาซัดผมต่อ
พัดไม่มียาเลยพัด
โอ้ยเฮ้ย
พัดมีมือฟ้างไม่มียาเลยเดี๋ยวกูทำให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวทำให้ไปมึง
ตะปูอีกอันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกู อยู่หน้าบ้านหน้าบ้านเรา
พี่
ข้างบนเหรอ
ล่างล่างพี่ล่าง
ผมกลับไปเอาวิญญาณไม่ได้วะเฮีย
อ๋อโอเคเจอละ
ไล่กูแล้วพัด
เออกลับไปแล้วกลับแล้วแล้ว
เล่นอะไรวะเนี่ย
ถือไว้ก่อน ให้ถือไว้หรือว่ายังไงวะ
มันเครื่องจะเสร็จไหมอ่ะ
ยังไม่เสร็จเลย60อ่ะที่มันแตกไปทีนึงอ่ะ
เออ ทิ้งกูนะทิ้งกูนะ
โอเคน่าจะกลับมาซัดผมต่อพี่จูนขึ้นมาสดได้ปะ แล้วใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจุบ
ได้
เออ
หรือให้เราปักเครื่องใหม่เนี่ยเราได้ตะปูมาสองเส้น
ไม่ ไปสวดเครื่องผมเลยมาซัดผมแล้ว
ปักไว้ก่อน
เจเจ
โอ้โห แม่ไอ้สัตว์
ปักไม่ทัน
ต้องลงข้างล่างไปใช่ ก็มาเดี๋ยวกูต้องไปเปล่า
มีพี่มี
ต้นไกล
เออก็มาดิหนุ่ม
มี
คือประตูมีเท่าไหร่กูใช้หมดอะแค่นั้นแหละ
พัดเล่นไหนบอกกูด้วยนะกูฟังอยู่ล่างสุด
นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เอาตีเหรอ
ตีพี่อันตีอยู่
นำมาสวดเด้อ
เฮ้ยตีหมด
หมดแล้ว
เครื่องเรา80แล้วนะ
เออเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ดูไว้รับให้หน่อยทีนึง
99
แป๊บนึงเดี๋ยว
รอชุบนะเดี๋ยวเรารอ
เออพี่ไว้มาถึงวิญญาณโยนให้หน่อย ได้ปะไหวปะ
แม่งกูออกอยู่
ฟาร์มใกล้ๆเหรอ
แป๊บ
อ่ะต้องให้พี่จูนมาทำปะหรือว่าไง
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เออ
กูขึ้นแล้ว
ผมยืนรอแล้ว แค่โยน
โอเคพัดมันตีกูโดนมันตีกูโดนทีนึงไม่มีเฟสมันกำลังเดินลงไปนะ
อะไรไอ้หนู
โอเค
โทษทีว่ะจุดเลยพี่ เร็วๆนะ เออแค่นั้นแหละ
ตีพี่
ซัด
เปิดดาเปิดดา
เออ
เกาะไปยังวะเกาะระวังระวัง
มันต้องตัดเหรอ
ไม่มีน้ำมีน้ำ ไม่มีของว่ะไอ้เหี้ยของอยู่ไหนวะ
ของอยู่หน้าบ้านกับในรูน้ำมนต์
อ่ะ รับไปชั้นสอง
เออ
ไม่ตามอ่ะไม่ตามเปลี่ยนหมดเปลี่ยนหมด
ตามพีอยู่นะ อยู่ละบนคน
เดี๋ยววิ่งออกไปเดี๋ยววิ่งออกไปวิ่งกลับมาแล้วปะ
ได้ยานะ บนกลางนะ
เออ
มีโล่พี่กดโล่แล้วพี่
บานแรกทำให้หน่อย
ไม่เองต้องกลับมาหาพี่เองต้องกลับมาหาพี่
มันไม่ให้ผมออกว่ะเอาออกได้ ปาดักอ่ะทีหนึ่งพี่
เอามาพี่ประหยัดให้
ของอยู่บนกลางนะ
ลงมาลงมา ไปเลยไปเลยไปเลย วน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 ไปฉีดยาเลยเดี๋ยวพี่ตัดเฟสให้ทีหนึ่งน้อง โยนไม้ให้พี่ได้ปะ
ยาอยู่ไหนพี่
ยาอยู่บนกลาง มันเฟสนะ
กลางกลาง
หนึ่ง ระวังระวังระวัง
แล้วก็มีของตีด้วยนะ
เดี๋ยวให้เพื่อนออกมาให้ก็ได้มึงเข้ามาอยู่กับพวกกูไว้
โอ้อีกทีหนึ่งพี่ โดนไปแล้วจริง โอ้กดอาว่ะ
เอาต้องเปิดประตูให้น้องว่ะ
โอ้
หมัดสาม
ต่อยถึงด้วยวะ
ตายตาย
ตายว่ะพี่
เออ เดี๋ยวพี่จัดการเองที่เหลือ
โอเค ฟาร์มอยู่
ป่านนี้เมียที่บ้านถือสากรอแล้วมั้งเนี่ย
เจมันสัตว์เจปะเออกลับมาดิ
มันไล่เรา
กลับมากลับมาวิ่งกลับมาตรงๆน่ะ
หมัดมีห้าแล้วเว้ย
วิ่งกลับมาตรงๆเดี๋ยวผมรับเอง เข้ามาเลย
มาละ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 
เออไปเจเข้าไปทำไมวะ ชิบหายแล้วโดนอีกนะ เจ๊จะไม้ผมได้ปะ โยนมาเร็วๆ
เฮ้ย
ก็
ของอยู่กลางระวังนะเก็บ
เออของอยู่ข้างล่างของอยู่ข้างล่างของอยู่ข้างล่าง เจ๊ไปใช้ยาก็ได้นะ หลอดที่พูดกันนะ
ได้ได้ได้รู้เรื่อง
คือว่าผมกับพี่ต้องนิดนึงแล้วอ่ะ
มันไม่เอาพี่จูนแล้วพี่จูนนั่นเลยไปเติมยาเลยพี่มันไม่ตามพี่จูนแล้ว มันเดินตามพี่จูนหาอยู่พี่จูนอยู่เว้ย
ไอ้เชี่ยเก็บไม่ติดว่ะ
ยัง
อ้อควยแล้ว
น้องยัง พี่จูนเติมยาเสร็จป่ะมันจะเฟดได้แล้วนะ
โอเคเติมอยู่
เติมเติมแล้วก็กลับมาบ้านเราพี่
เสร็จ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 
อย่าเรียกพี่ว่ายาม เรียกพี่รักษาความปลอดภัย
เอาผมพี่ ผมพากลับบ้านผมพากลับบ้าน
เราเอา เราเอาหมัดไปให้อัน
ไม่มันคือซับพี่จูนข้างบนพี่จูนวิ่งกลับมา ไอ้ยังมึงรู้มากจังวะ
โดดรูนะ
มายัง เออโดดเลยโดดปะ เออเฟดหรือวะเฟดหรือวะ
ไม่โดนไม่โดนยังไม่โดน
เฟดหรือวะระวังระวังระวังข้างหลัง ก่อนแล้วพี่
ปล่อยหมัด
อาติ
เจ๊ขึ้นมาฟาร์ม
โอ้
เดี๋ยวเล่นให้
ได้ได้ได้
เด้งพี่
มีเอาต้องการนะพี่
เฮ้ยหมดไอ้เหี้ยกูหมด สวยพี่ เชื่อกูต้องเอาจริงกับมึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
หมดแล้วติหมดแล้ว
อันนะ
พัดใจเย็นนะ
เอาหมัด ไปโยนให้หมัดไปโยนให้
โอ้ยไอ้เหี้ยเบี่ยงหมัดไม่ทัน
ถึงที่กูแล้วนะมึง
กล่องมันจะเด้งพี่ ได้ปะ
อีกทีหนึ่งเด้งอีกทีหนึ่งเด้ง
เออเคลียร์ให้หน่อย
เด้งแล้วเด้งแล้ว
เฮ้ยเกาะจริง
ก่อนจริงอันนี้ก่อนจริงอันนี้ก่อนจริง
เออผมถือไม้แล้ว โอ้วิ่งไม่ทันว่ะเชี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนไหวอยู่ไหวอยู่
มันใจไม่น่าหมดอ่ะ เฟดนะพี่จูนพี่จูนกลับมาพี่จูนกลับมากลับมา กลับจากข้างล่างได้ปะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ให้
มาแล้ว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 
เออมันอยู่ไหนอ่ะผมทำไมไม่เห็นเลยวะ
โดดรูนะ โดดรูโดดรูโดดรู
เออโดดเลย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 
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนสักทีเลย โดดเองเจ็บเอง
เจ๊ทำประตูของเจ๊ไว้ด้วยนะเว้ย
กูแล้วไง
ไปแล้วข้างหน้าเจ๊มันเข้าไปหาเจ๊ ออกปะ ออกปะ
ยัง
ยัง
โอ้ยไม่เกาะด้วยเชี่ยนี่แม่ง เชี่ยมันฉลาดว่ะเจ๊ฟาร์มแต่ในบ้านเราก็ได้เจ๊
โดยมันหนึ่งพัดหลบ
ได้ได้ เดี๋ยวเปิดประตู99ไว้ก่อน
พี่เลือดเท่าไหร่อ่ะเยอะปะ
กูเลือดเต็มกูเลือดเต็มกูเลือดเต็ม
เอาคำสั่งไปเลยดิ เอาจริงสวย มีเกาะปะ เปิดประตูให้ปิดประตู
ไอ้ประตูไกลแล้วประตูไกลแล้ว หมดก่อนแล้วนะ อันตีอยู่ระวัง
โอ้ ยเหี้ยเอ้ยกี่ตัวเนี่ย พี่มันอยู่ข้างใน
เปิดประตูไว้แล้วนะ
เออ
ก่อเด้งแล้วก่อเด้งแล้ว
เปิดผมได้ปะ เออ
แล้วเป็นควยอะไรอ่ะ
แล้วมันคุยอะไรอ่ะ
เอ๊
ยากน้องยังน้องยังไม่ใช่วันนี้น้องยังยากถ้าแม่อันติไม่ได้แดกกูหรอกน้องยังยาก ยังไม่ใช่วันนี้น้อง